มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำขนมจีนพี่น้องเอ้ย ทำมาซิมแซ่บๆมันได้เด้อจ้า <laughs> ก่อนอื่นเลยยายสิรวนพริกแกงก่อน เฮ็ดได้หลายสูตรเคี่ยวกะทิรวนก็ได้แต่อันนี้ยายอยากให้เครื่องแกงหอมๆ ให้เครื่องแกงหอมๆจ้า ถึงคิวน้ำยาขนมจีนแล้วนะจ้า หยอดน้ำกะทิเข้าไปจ้า มันจะได้แดงสีสวยจ้า หยอดกะทิใส่สักหน่อย เอาปลาใส่จ้า ใส่ทุกอย่างที่ต้มจ้า กระชาย ตีไป ให้เนื้อปลามันฟูๆพี่น้องเอ้ย เนื้อปลามันจะได้ฟูๆ แล้วก็หยอดน้ำลงไป เสียงเครื่องซักผ้าเด้อพี่น้อง ดึงดึงอยู่ เขาก็มาซักน้ำยาย ยามยายอัดคลิป บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ง่วน ง่วนหลายอย่างจ้า รอหม้อเดือดจ้า ให้เนื้อปลามันฟูจักหน่อยเด้อ เคี่ยวกะทิให้มันได้ได้ เวลาเรากินข้ามวันข้ามคืนมันจั่งบ่บูดจ้ะพี่น้อง ใส่เลือดลงไป ก้อนเลือดมันสิบ่ได้แตกพี่น้อง ก่อนเราสิเติมน้ำต้มเข้าไปอีก ใส่ตีนไก่เข้าไป ใบกรูดเข้าไป น้ำตาลไปสองช้อน นี่แหละจ้า เติมน้ำปลาเข้าไป ผงชูรสเข้าไป หมดพอดี ตีนไก่ต้มเปียแล้วเด้อพี่น้องเปียเปีย เรียบร้อย ชิม ใส่เกลืออีกสักหน่อย โอ้ก็เผ็ดสบาย โคตรเผ็ดเลย น้ำยาเครื่องกระเทยแล้วพี่น้อง โอ้ยอย่าว่าเถอะว่า น้ำยากระเทินพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าน้ำจักน้อย นี่ สูตรของยายจ้า ใส่รสดีเข้าไปจักหน่อย เพิ่มความนัว เสร็จเรียบร้อย ใส่ผักเข้าไป เลือดก็ เรียบร้อย ยายสิใส่ผักใบเลื่อยแล้วพี่น้องผักชีฝรั่ง ตอนต้มน้ำยายก็สิมีข่ามีตะไคร้ ต้มใส่น้ำกันใบมะกรูด กระชายกระหยังแบบเฮ็ดน้ำยากระเทินพี่น้องแซ่บเด้อสูตรนี้ ทำตามยายเด้อ ยายสิใส่ผักชีฝรั่ง รสชาติมันสิกลมกล่อมพอดีเลย เอาละจบ ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง